วันนี้นะคะเราจะพาไปดูรถ SUV สไตล์ crossover นะคะนั่นคือน้อง Toyota Cross 1.8 HV Premium ปี 2020 นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูรีวิวทั้งภายนอกและก็ภายในกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปชมรีวิวอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ Let's go ด้านหน้าสัญลักษณ์ของ Toyota นะคะ จะเป็นสีฟ้านะคะ นั่นบ่งบอกถึงตัวไฮบริดนั่นเองค่ะ ส่วนกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าพลาสติกสีดำนะคะ ดีไซน์ออกแบบมาได้สวยงามหรูหรามากค่ะ ถัดมานะคะ ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้า LED projector นะคะ มีไฟ daytime running light ให้นะคะ ส่วนน้องคันนี้นะคะ ก็จะมีไฟตัดหมอกกระปุกกระปิกน่ารักอยู่ด้านล่างนะคะ มาพร้อมกับกันชนสีดำนะคะ ซึ่งตัดกับสีรถเนี่ย ลงตัวมากๆเลยค่ะ ไฟด้านหลังคันนี้นะคะจะเป็นไฟ LED เลยนะคะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ Corolla Cross ตัวใหญ่อยู่ด้านหลังค่ะ มีป้าย Hybrid อยู่ด้านขวามือนะคะ ส่วนประตูคันนี้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นประตูเปิดแบบไฟฟ้านะคะ ด้านหลังนะคะก็จะมีไฟส่องสว่างมาให้นะคะ แล้วก็มีม่านบังสายตานะคะ จะใช้งานหรือว่าจะพับเก็บก็ได้ค่ะถาดรองก็ยังใหม่ ๆ อยู่เลยนะคะ แล้วก็ส่วนคันนี้นะคะ ยางอะไหล่ไม่ได้ให้มาจากโรงงานนะคะ ก็คือจะเป็นชุดซ่อมยางแทนนะคะ แล้วก็จะมีแม่แรงมาให้ด้วยค่ะที่มาพร้อมกับโรงงานเลยโอ้โหถือว่าใหม่มากๆเลยนะคะคันนี้ ประตูด้านหลังคันนี้นะคะ สามารถปิดจากด้านหลังก็ได้ หรือว่าปิดจากด้านในก็ได้ค่ะนี้เราจะปิดจากด้านในนะคะ โอเค น้องลงมาแล้ว ภายในคันนี้นะคะ ก็จะเป็นสีแดงเลือดหมูนะคะ เบาะเป็นเบาะหนังเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ส่วนคอนโซลทั้งด้านหน้าด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นสีแดงเลือดหมูเช่นกันนะคะ ด้านหลังนะคะ จะมีแอร์มาให้ทั้งหมด 2 ตัวด้วยกันนะคะ แล้วก็จะมีช่องเสียบ USB นะคะ ทั้งหมด 2 ช่องนะคะ ส่วนเบาะด้านหลังตรงกลางนะคะ สามารถดึงลงมาเป็นที่พักแขนได้หรือว่าจะวางแก้วน้ำได้ทั้งหมด 2 ช่องเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เบาะนะคะ สามารถปรับได้ขนาด 60-40 เลยถือว่ากว้างขวางเลยทีเดียวนะคะ หน้าจอตรงนี้นะคะ จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ มีลูกเล่นหลายลูกเล่นมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบลูทูธวิทยุนะคะ Apple CarPlay มี USB นะคะ แล้วก็จะมี iPod นะคะ สามารถเล่นได้หลายลูกเล่นเลยนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็น Air Auto สามารถปรับได้เลยนะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะ เกียร์จะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ หัวเกียร์ยังเดิมๆ สวยๆ อยู่เลยนะคะ แล้วก็จะมีที่วางแก้วมาให้ 2 แก้วเลยนะคะ ต่อมาคอนโซลตรงกลางนะคะ สามารถเก็บของได้แล้วก็จะมีรู power outlet ไว้ให้ด้วยค่ะอะไรคันนี้นะคะเป็น multifunction นะคะ ฝั่งนี้นะคะ สามารถปรับ cruise control ได้นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะจะเป็นเพิ่มลดเสียงนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นโหมดแบบธรรมดานะคะ ส่วนแบบที่2นะคะ จะเป็นโหมด power แบบเต็มกำลังนะคะ ส่วนแบบที่ 3 ก็จะเป็นแบบโหมด eco นะคะ ประหยัดน้ำมันสุดๆไปเลยค่ะ กระจกมองข้างจะเป็นกระจกพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะคะ และด้านข้างนะคะก็จะมี Blind Spot Monitor นะคะ เป็นระบบเตือนจุดอับสายตานะคะ ส่วนประตูด้านข้างสองข้างนะคะ ก็จะเป็น Smart Keyless เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรีวิวภายนอกและภายในของน้อง TOYOTA CROSS คันนี้นะคะ บอกได้เลยนะคะว่ารถคันนี้สวยงามมากๆเลยค่ะ เป็นรถเจ้าของมือเดียวนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากได้รถไปใช้ในชีวิตประจำวัน หรืออาจจะมีขนของบ้างเล็กน้อยนะคะ บอกเลยค่ะว่าคันนี้ตอบโจทย์มาก เพราะประหยัดน้ำมันเพียง 20 กิโลต่อลิตรเท่านั้นเองนะคะ และหากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่สนใจรถคันนี้นะคะ สามารถสอบถามได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ หรือว่าเบอร์ติดต่อด้านล่างที่ทิ้งไว้ให้เลยค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ